สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนมันหมานนะครับ เลขท่านได้บอกอยู่ <laughs> ท่านได้โชว์เลขอยู่มันหมานแล้วเนาะจังในการมันหมานคือเก่าแหละครับ เจอกันกับผมกิติเพจ Facebook กิติคนคำนวณครับ YouTube Channel กิติคนคำนวณ TV 2ช่องทางในการติดตามครับ สะดวกช่องทางไหนติดตามในช่องทางนั้นครับ แนวทางฮานอยวันที่10ครับผมเป็นแนวทางฮานอยหานอยนะครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคือผลฮานอยเมื่อวานครับผลฮานอยวันที่9เนาะ นะครับ แต่เมื่อวานก็06 56เนี่ยเนาะผมให้รูด6เนาะ56 06บนรางเลยเฉพาะกิจ แล้วก็66กาชาดครับผม ที่มันนั่นก็คือ78ครับ นี่ตัว2ตัวตรงๆเลยครับเนาะผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งคลิปเอาไปให้เบิ่งจักหน่อยหนึงนี่78เน้นๆนะเนาะ เสียดายบ่แตก3ตัว หมู่บ้าน67890นะครับ สนับสนุนการหาข้อมูลได้โดยการ กดไลค์กดแชร์ครับ กดถูกใจเพจกด ติดตามเพจนะครับ บน YouTube ก็กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับอันเดียวกันนะครับเนาะ เลขหาโตครับ2 3 4 5 6ยังใส่สูตรเก่าอยู่เด้อเพราะว่ามันหมานอยู่มันหมาน 2-3 มื้อติดต่อกันแล้ว ก็ได้มาจากนี่แหละ ตัวตั้งต้นเลยครับคือหวยปกติครับน้อยปกติเนาะเลข2หลักหน่วยครับผมหน่วยบนเนาะ เป็นตัวตั้ง นับต่อทีละแต้มอีก4ครั้งก็จะได้เลข ทั้งหมด5ตัว2 3 4 5 6เมื่อวาน6 7 8 9 0ว้าวเมื่อวานจับเลข6เนาะ มือนี้ยกให้2ไป2 3ตำแหน่งเก่าเลยเมื่อวาน6 7มือนี้2 3ครับ วิ่งรูด2ครับ เขาหมู่บ้าน2กับมาหลายในหมู่บ้านนี่1 2 3 4มาวิ่งรูด2ครับ ส่วน2ตัวเน้นๆ เป็นยังไปบ่ได้นอกจาก2 3 2 4นะครับ3 4เมื่อวานมันมาตัวนี้ดิ ตำแหน่ง7 8เมื่อวานคือ3 4มื่อนี้ <laughs> นะครับ ส่วน3ตัวเน้นๆนะครับ3ชุดคือกันก็สิเป็น6 2 3 5 2 3นะครับ2 3 4ฮะเอาไป6กับแล้วกันเอาไปโต๊ดไปแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเลข เด่นผมคาดว่าสิมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ แต่ว่านี่2 3 4เห็นมันงามไหมเลี่ยงกัน <laughs> มันเลี่ยงกันงาม หมู่บ้านก็เลี่ยงนี่4 5 6เนาะ เมื่อวาน4 5 6 มาน้อยเฉพาะกิจเนาะแต่ว่าบ่มีอยู่ในเลขวินนะครับเลขวินมีตัวเดียวคือเลข6เป็นตัวรูดพร้อมผู้ใดรูดเฉพาะกิจเมื่อวานเลยทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง มามื้อนี้มารูด2นำกัน <laughs> ขอให้มันหมานติดต่อกันจัก4มื้อ5มื้อได้ไหม อาทิตย์หนึ่งมี7วันนะครับ ขอให้หวยเข้าสัก3วันนี้ก็รู้แล้ว นะครับ ตามนี้เลยครับนะวิธีการเล่นเดี๋ยวมาบอกกันในคลิปต่อไปผมนับกันว่าผมเฮ็ดหวยเข้ามาจากมือแล้ว วันที่9กับเขาเนาะ นี่ วันที่8กับเขา2มือแล้วนะครับ วันที่7ล่ะ วันที่7ให้9 9ยัง90 92 9 9 03นี่ก็9โอ้วันที่7กับเขา วันที่6ล่ะ78901โอ้ หลุด7 47 78 170โอ้อันนี้ก็เขาโอ้6 7 8 9 4มือแล้ว4มือ4มือวันที่เท่าไหร่นี่วันที่5 1 2 3 4ผลวันที่5ล่ะ ผมเห็น12นี่เด้12 16 14 5 6 7 8 9โอ้เลขเขาติดต่อกันหามือแล้วครับพี่น้อง เลขเขาติดต่อกันหามือแล้ววันที่4ล่ะ ขอเบิ่งวันที่4กัน6 7 8 9 0วิ่งรูด9 5 7 7 8 0นี่เขา3ตัวโตด9 5กับเขา6 6อันนี้เลขวิ่นเขา ถ้าสินับถ้าสิขี้คุยวันที่4กับเขานำเอ้าเขาติดต่อกัน4มือเอาว่าโอ้6มือแล้ว <laughs> เนาะ0 1 2 3 4วิ่งรูด1 1 1เอาเลขผมเขาติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งเลยเด้นี่ เนาะ เลขเขาติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้นำไปใส่งานแล้วเนาะ แต่ว่าตัวเน้นๆกับเขาเกือบเสมอได้แหละ6 7 7 6เมื่อวานก็7 8ก่อนหน้านั้นก็1 2เนาะ วิธีการนำไปใส่งานนะครับก็ถ้าเสื้อมันก็นี่แหละ2ตัวเน้นๆ3ตัวเน้นๆ2ตัวเอาไปกลับน้ำครับบนล่างก็เท่าไหร่12ชุด3ตัวเน้นๆ ตรงกับ3ชุดตรงโต๊ดก็6ชุด6กลับก็18ชุดก็ได้กำไรคือเก่าแหละขอมันติดมานะครับ เพิ่มความเป็นไปได้โดยการใส่เลข2ตัวนี่ครับเด่น2ตัวไปวิ่งกับเลขหาตัวด้านบนนะครับ กับบนล่างประมาณ32ชุดบ่ประมาณแหละ32ชุดทั้งหมด32ชุด ส่วนล่ะ ถ้าเชื่อมั่นในเลขรูดเนาะ รูด19ประตูเนาะบนล่างก็จะเป็นเท่าใด38ชุดครับผมนะ หรือถ้าเชื่อมั่นในเลข5ตัวผมนะครับ เอาไปวิ่งกลับไปกลับมาในหาตัวมันสิได้25ชุดครับบนล่าง50ชุดเนาะ จังไดก็ได้กำไรขอมันแตกมา <laughs> ยังบอกว่ากับแตก66 60 66 78นี่แตก3น้อยติดต่อกันเลยครับเข้า3น้อยติดต่อกันสำหรับเลขวินเนาะ06 66 78นี่ ถ้าบ่นับเอาเฉพาะกันเลขเนียนๆเนาะแต่ว่าลดความเสี่ยงเนาะเอาเลขหาตัวไปวิน โอเคครับ ซ้ำนี่แหละ เจอกันในคลิปถัดไปครับมื้อนี้ผมว่าสิปล่อยหวยไทยเด้อพี่น้อง รอรับชมรับฟัง แนวทางหวยรัฐบาลไทยเลยครับสำหรับคลิปนี้มันๆสุผู้สุคนครับฮานอยครับมื้อนี้สวัสดีครับ